สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับไซด้าแล้วก็
ไซด้า เอ ไอ ISUVANILA เกมเมอร์ทีวีตอนนี้เรามีหัวใจอยู่สามร้อยยี่สิบห้าและเพชรอีกสิบเก้านะคะซึ่ง
ตอน นี้เรา
ยังไม่ได้ใช้เพชรเลย
ตอนนี้เรามีเพชรสี่แล้วก็มีหัวใจสามร้อยแปดสิบเอ้ยสามร้อยแปด
โอ้ยพี่เยอะกับไซด้าแล้วหนึ่งสองสาม
นะคะ
ก็พี่ชนะบ่อย สมมติเอ้ยมันก็อาจจะเข้าได้พร้อมกัน
โอ้ ไม่ได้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 
มันมีมันมีมามันมีตอนนั้นพี่เข้าแล้วพี่มาก่อนแล้วมีคนนึงเข้าเข้าแล้วมันเจอกันเว้ย ที่เล่นกับทีมอ่ะ
แต่ตอนนั้นเรายังเข้าได้อยู่เลย
ฉัน แล้วแต่มึง
พี่มาอีกวันไหน
ไม่รู้น่าจะวันเสาร์ที่มาวันนี้เพราะว่ากลัวพรุ่งนี้เหมา
เดี๋ยววันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัสบดี
เหลืออีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งพี่ก็มา เฮ้ยทำไมมันช้าจังไม่แน่หนูอาจจะมาก่อนก็ได้
ช้ารอก่อนแล้วกัน เราเข้าเซิร์ฟเดียวกันไม่ได้แต่เราจะว่าดอกทานตะวันไซด้าได้รถแท็กซี่อ่ะ ความอมตะ สิบเก้าแปดเฮ้ยเซิร์ฟของนาเดชน์เหรอไหนนาเดชน์คนไหนอะอะ เมาหมูหยอง
เมาหมองอยู่
โอเคเปิดเสียงนิดหน่อย
หนูจะ cast เกมเหมือนกัน ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไซด้าแล้วก็ เอ ไอ ฟิล
วานิลาเกมเมอร์ทีวี
เออนั่นแหละเราจำชื่อไม่ค่อยได้วันนี้ก็จะมาเล่นเกมวาดรูปกัน
ใช่ใช่ใช่แต่เราเข้าเซิร์ฟเดียวกันไม่ได้
ใช่
มันก็จะมาวาดก่อน
อันนั้นเขาวาดอะไรของเขาก็ไม่รู้
เอาเขาโจทย์ดอกทานตะวันฉันไม่เราก็ฉันดีไว้วัน
อ๋อดอกทานตะวัน
เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน
ทางโยก
อยากเธอให้เธออยากพังหยกคือมังกร
อีกแล้ว อ๋อ แล้วหนูจะวาดเป็นหรือ
แต่ใจของฉันอยู่ อยากอยู่กับเธอบอกต่อฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ปล่อย ฉันไปฉันก็รู้ถึงหัวใจ
อิมูจิ
มันอยู่ที่เธอแล้วตอนอิโมจิ มารับฉันขับ
ไม่หนูอยากเอาอิมูจิ อิโม
ฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ทำโยกเหรอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันกลับไป
นี่ทำเป็นลวดลายก็ได้
การเป็นเธอแล้ววันหนึ่งฉัน
จะไม่วาดหัว
ได้มีเธออยู่ข้างเปล่าอยากอยู่เธอเธอทันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าเวลาของฉัน อยากอยู่ให้เธอนานนานนานแต่คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันใครรำคาญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะเราชอบร้องเพลง ที่สายใจ ไปตัวฉันนะ
เสียงอะไรรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ
หัวใจไปอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้เธอได้ยินคำว่ารักคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าของดี คืนนี้ที่ฉันนี้อยู่ใกล้ๆเธอ โอ้ จะชนะไหมเนี่ย
ว่าแต่ตัว
เอ้ย เทพเทพเทพ
ขามังกรเป็นยังไง
โอ้เหลืออีกตั้งหนึ่งนาที ขามังกรคล้ายๆขาไดโนเสาร์แต่ขามันจะงอมากกว่า เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
อ้าวไอ้ห่า
อย่างนี้เหรอ
โอ้ย ปล่อยให้ตัวฉันไปฉันก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้เธอได้ยินคำว่ารักฉันคำบอกรักฉัน
ย้ำอีกทีถ้าใครรำคาญต้องขออภัยด้วย
เอชอบร้องเพลง เออถ้าใครเม้นมาว่าแฟนเอชื่ออะไรเดี๋ยวเอตอบให้ในคลิปต่อไปนะคะ
ชื่อ
ไม่รู้หรอกเซด้า ชื่ออะไร
ชื่อ นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ ไอสื่อ
อันนั้นมันชื่อช่องพี่ หมายถึงชื่อแฟน ชื่อแฟนที่ไม่ได้ชื่อเอ ISUVANILA ป่ะเหอะ เมากาวเหรอ เอ้าดมมันก็เมาได้ อะไรอีกอะ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ย สิบเก้าวิเนี่ย ต้องโทษเซด้าคนเดียวเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ที่เป็นคน
พื้นหลัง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  โอ้โหทันพอดี
ที่เป็นคน
โอ้ยพี่แพ้แน่เลย
พี่ว่าอะไรอ่ะ
พี่ว่าดอกทางตะวัน
เฮ้ยไหนไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้พี่ยังไม่มา เดี๋ยวให้ดู นี่ของพี่
อุ้ยสวยจะตายห่า
เอา ตายห่าเลย โอ้ยเจ๊ทั้งสามแน่ อ้าวคนนี้ไม่สวยให้ใครให้เนี่ย ถ้าน่าจะให้ของตัวเองได้เนาะให้ตัวนี้ดีกว่า โอ้โห คิดว่าของใครสวยสุด
เฮ้ยอันนี้มันของไอ้นี่นี่เกมซอมบี้อ่ะ
เออคิดว่าไหนสวยสุด
เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่เปล่า
คิดว่าไหนสวยสุด
ของพี่
ทำไมมันพี่ได้แค่หนึ่งหัวใจ จริงจกจริงจังเอ้าเฮ้ยได้ไหม
ลองลงมาก็เป็นในอันซอมบี้
เอเอนะสวยอ่ะ มีคนชมด้วยมีคนชมหลายครั้งก็แหละ เมาหมูหยองคนนี้ไง เมื่อกี้ที่ที่ทักมาเมื่อกี้ แน่เสมออีกแล้ว
เราไปเข้าใหม่ไหมดิว่าว่าเมาหมูหยองก็สวยเหมือนกัน
ใช่ไหม พิมพ์ไปดิ
อ้าว
เมาหมูยองก็สวยเหมือนกั
ก็สวยเหมือนกัน
น
และแค่นิดเดียว
เหมือนไก่แค่นี้พอแล้ว เอ้ยทำไมมันเหลือสามคนวะ
นั่นแหละของพี่
แพ้แน่เลย อ้ายแพ้ อ้าวโคตร
อ๋อเข้าใหม่แม่งไม่อยากดูแล้ว
เราจะได้โอ้โหแท้วาดไม่เป็นออก ร้านค้าร้านค้า กดร้านค้าไม่ สากกดทันแล้ว
หน้าเหมือนหนูเลยเหมือนหนูเลยรู้ว่าพี่ตอมหมีรูปร่างเป็นยังไงค่อนข้าง
ตัวหมิกตัวดำ
ผอม
หนาว เฮ้ยหนาวที่แฟนแฟนพี่อ่ะมันบอกว่าวาดลมไปเลยพี่เอ ไอพี่บอกไม่เอาไม่เอาพี่พี่พี่ก็บอกว่าพี่รู้แล้วจะวาดยังไง
มันบอกว่าอย่าออกลม ว่านะคาดเดาเลย
เอ้ย ทำไมพี่ชื่อเนี้ย
หนูก็เป็นเหมือนกันตอนนั้น โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกด
ทำไมพี่เป็นชื่อเนี้ยเทอร่าค่ะ เอ้ยทำไมพี่ชื่อเทอร่า
ไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายทำไมพี่ชื่อเทอร่าวะ
เทอร่าค่ะ
เฮ้ยลองไปหาชื่อพี่ดิ พิมพ์เข้าไปดิใครใครมีชื่อติดบ้าง
ไม่ไม่กูล่าไปแค่ไหนเฮีย ถึงเวลา ความหนาว มึงเจอหิมะกูแน่
ดอกไม้อ่อนเธอก็ดูไหน จริงๆอ่ะลูกไอ้นั่นอ่ะมันอาจจะออกสีฟ้าอ่อนๆเลยอ่ะไม่เชื่อพี่ลองไล่สี ลองสีขึ้นมาดิ เนี่ยอันเนี้ยอันล่างสุดอันเนี้ย เนี่ยอย่างนั้นเลย
ว้าวน่าเกลียดอยู่อันเนี้ย
หนาวมาก น่าจะวาดผู้ชายใส่ผ้าคลุม
ไม่เอาขี้เกียจ
ว่าที่พี่ทำเต่า
โอ้ยไม่เอามันเหมือนพื้นธรรมดาต้องเอาฟ้า
ฟ้าเข้มไปดิ เอามันน่าเกลียด
เหมือนน้ำแข็งอ่ะเหมือนตรงนี้มัน
น้ำแข็งสะท้อน
เออ เออ นี่ไงแล้วอันนี้ก็ไอตรงไอตรงเนี้ยก็แรงเงาเป็นสีเทา เทาอ่อน เย้ แล้วก็ ไม่ถูกแล้วเนี่ย
จะว่าไปจริงๆมันก็เหมือนหยดน้ำนะ
เอ้ย
สีเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก
ต้องวาดลม
ฟ้า
วาดลม โอ้
ใบไม้
เออใช่ใช่ใช่ อ้าวมันเป็นใบไม้เหรอวะ ใบไม้สีส้มไงมันเป็นใบไม้ผลิ เราต้องชนะให้ได้รอบนี้ สู้ ต้อง
เพื่อชีวิต
ในชีวิตในในการเป็นนักแคสเกมของเรา
สู้ สู้เพื่อชีวิตในการเป็น
นักแคสเกม
ยูทูบเบอร์ แต่ว่าเรามีคลิปแค่นี้
คลิปอยู่สิบสามคลิป
ไม่ได้หรอก
อ้าวแค่ลงคลิปที่ช่องก็เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว แต่ชาลีชาลีบอกว่า ที่จะได้เป็น
มันสองนาทีแล้วนะพี่ชาลี ยากเลยพี่ชาลี
วาดไอ้นี่ไม่เป็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องวาด ก็สีแดงอ่ะสีอ่อนๆ
ไม่ผมมีแล้วเหรอ
ยัง ยัง วาดนี้เสร็จอ่ะเราจบคลิปเลย
ว้าว ต้องทำสิต้องทำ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 
เฮ้ย
พื้นหลังกูยังไม่ได้ลงเลยจริงเหรอ
ยังไม่ตัดเลย ดูดิ
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้า
ตาพี่ของหนู
เย้ไหน
นั่นไงนั่นไง
อืมสวยกัน
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ไม่ให้
ไม่มันน่ารักอ่ะอันข้างล่างอ่ะอันข้างล่าง
กันไว้ให้ดีนะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอยู่กลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียของพี่ไม่มี
นั่นแหละ
ไม่มีวัน ให้คนนี้ดีกว่า
อะไรอะให้มันทำไม ที่คนอื่นให้มันแล้วพี่ไม่ได้อะ
ถ้าพี่ชื่อเธอล่ะเอาเอนะ
<laughs> อะไรอะ มันเขียนว่าอะไรมันเขียนว่าอะไร
โอ้ ดูทุเรียน What ที่บอกวันเอ้าไม่โหวตใหม่วะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้
ไหน อว่าพี่ดิวต้องชนะให้ได้ โอเคค่ะ
เออ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เอเขาด้วย
กด subscribe ให้ด้วย
บ๊ายบาย
หัวใจสามร้อยสามสิบแปดบ๊ายบาย